เดี๋ยวนี้บนถนนสายเอเชียเนี่ย เขาทำทางลอดกับรถใต้สะพานอ่ะสูงมาก อันนี้น่าจะประมาณสองเมตรกว่าสองเมตรครึ่ง เพื่อให้รถยนต์ขนาดใหญ่มาลงมากลับได้ นะครับหลังๆมานี่เกือบเกือบหลายๆแยกจะทำแบบนี้หมดเลย นะครับ ตัวรถพ่วงขนาดใหญ่กลับลงมาได้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งถ้าผมคาดไม่ผิดนะคือเวลาที่เขาขุดทางเพื่อให้รถใหญ่มันข้ามไปได้ถนนมันปรับขึ้นไปไม่ได้พื้นเนี่ยเขาต้องขุดลงไปให้ลึกกว่าเดิมนะครับซึ่งมันอาจจะต่ำกว่าระดับน้ำหลายๆที่เนี่ยหลังๆเนี่ยเกิดปัญหาก็คือเวลาฝนตกหนักๆหรือหน้าน้ำเนี่ยไอ้ตรงจุดยูเทิร์นอ่ะ น้ำมันท่วม นะครับแล้วบางจุดรถเล็กมันผ่านลำบาก ฉะนั้นเวลาที่ใครขับรถเดินทางผ่านสายเอเชียในช่วงหน้าฝนฝนตกหนักๆเนี่ย ก่อนจะลงไปกลับรถอ่ะให้ลองพิจารณาดูก่อนนะถ้ามัน ถ้าน้ำมันลึกเกินไปเนี่ยอันตรายก็อย่าลงไปกลับมันได้อย่างหนึ่งมันเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะถ้าว่าเกิดว่าน้ำท่วมเขามีระบบบำบัดอะไรยังไงของเขาในการที่จะเอาน้ำออกจากอุโมงค์ ยูเทิร์นใต้ถนนแบบนี้ โอ้โหเกือบไป เจอแล้วคลองชลประทาน สามศูนย์หนึ่งแปดน่าจะใช่ครับอันนี้น่าจะไปถึงอินบุรีได้ ขายอะไร ไข่ผัดไทย
เอาละ
คุณละเวง ผัดไทยสวยหรือตอนคนสวย
ผัดไทยสวยยังไม่มีเลย
อ๋อ โหผมมาเจอผัดไทยป้า ชื่อผัดไทยป้าระเวงแม่ระเวง ยี่สิบบาทยังมีอยู่นะเนี่ย ราคาแค่ยี่สิบบาทเบิ่มเบิ่ม อืม
จะเพิ่มอะไรเพิ่มได้นะน้ำตาลพริก
พอพอดีเลยครับ กำลังพอดีไม่ต้องเพิ่มอะไร อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ ผ่านไปอีกหนึ่งมื้อนะครับข้าวมันไก่ด้วยผัดไทยป้าละเวงด้วยออกกล้องได้ไหมป้า ออกกล้องได้ไหม
ได้
อวยพรให้ผมหน่อยผมจะขี่วันนี้ไปสระบุรี
ขอให้โชคดีให้ร่ำให้รวยไม่เจ็บไม่จนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับป้า
ไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะลูก
ครับขอบคุณครับ ไปเราป้าอวยพรแล้วไป ไปต่อเลยน่าจะมืดนะครับวันนี้ <laughs> เราเข้า เขตถนนประมาณอย่างเงี้ยนะครับตามริมคลองชลประทานเงี้ย ก็จะมีแผงขายของขายของอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ชาวบ้านเขาสัญจรกัน แล้วเขาก็ซื้อของกินซื้ออะไรกัน เยอะนะครับ แล้วก็เรียงรายอยู่ ข้างทางอ่ะทิ้งระยะประมาณสักสองร้อย สามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรมีของกินตลอดเวลา ต่างจากถนนใหญ่นะเพราะว่ารถมันวิ่งเร็ว คนก็ไม่ค่อยแวะกัน ผมเองมื้อเช้าวันนี้ฝากท้องไว้กับนี่แหละครับตลาดแถว ริมคลองชลประทานนี่แหละ ก็ได้ข้าวมันไก่ หนึ่งจานแล้วราคามันก็ไม่ค่อยแพงด้วยนะครับถ้าใครอยากจะประหยัดงบอะไรพวกนี้ตลาดกลุ่มนี้เป็นตลาดในชุมชนเขาจะขายกันราคาไม่แพง ข้าวมันไก่เมื่อเช้าก็จานละสี่สิบบาทแล้วเผอิญขี่ออกมาจริงๆอ่ะเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่า มีป้าเขาอยู่ นะครับร้านข้าวมันไก่มันอยู่ด้านในขี่ไปเราอยากกินข้าวเพราะอยากหนักท้อง พอขี่ย้อนมาปั๊บเจอผัดไทยป้าแก แล้วก็ราคาแค่ยี่สิบบาทเอง ก็เลยขอ ซื้อแล้วกินตรงนั้นเลย เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ก็วันนี้ก็เลยได้ทั้งข้าวมันไก่ได้ทั้งผัดไทยก็ จุกไปอิ่มไป ก็น่าจะขี่ได้ถึงบ่ายนะครับวันนี้ ไม่เหลือ ผมไม่ต้องเติมอะไรแล้วนอกจาก น้ำดื่ม นะครับแต่ส่วนเรื่องอาหารนี่ไม่ต้องกลัวละ น่าจะ อยู่ท้องละ จากตรงนี้อินบุรีสิบกว่าโลนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นตลาดชุมชนเป็นไก่ย่าง เป็นลูกชิ้นเป็นปลาท่องโกเกลียวอะไรเนี่ย สามตัวห้าบาท เรียกว่าถ้าขี่ริมคันคลองนี่ไม่มีอดนะ ของกินเยอะมาก <laughs> และที่สำคัญ ร่มด้วยเพราะมีต้นไม้ เที่ยงวันพอดี ผมมาถึงเลี่ยงเมืองสระบุรี อ๋อ เราไม่เลี่ยงนะครับ เราจะขี่เข้าไปในเมือง ไปดูที่ว่าลิงศาลพระการกับ พระปรางสามยอดยังอยู่เยอะอยู่ไหม ผมอาจจะขี่แค่ผ่านนะไม่แวะจอดถ่ายรูปเพราะว่าถ้ามีลิงมาปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันมาลื้อของมันมากระชากของเดี๋ยว เป็นปัญหาเปล่าๆ ก็คงจะขี่ผ่านเข้าไปในส่วนบริเวณที่ มีลิงอยู่ เยอะๆในสมัยก่อนนะ ไปดูว่าตอนนี้ลิงเยอะอยู่เหมือนเดิมป่ะ เขาว่าจับไปแล้วอ่ะ จับไปได้แค่ไหน ข้างหน้านั่นพระปรางสามยอดนะครับเห็นไหม อ๋อกำลัง ปรับปรุงเหรอ ตึกฝั่งนี้นี่เคยเต็มไปด้วยลิงเห็นไหม เขาจะมีการเอา ลวด เอาอะไรมาขึงเต็มไปหมดเลย ส่วนปรางสามยอดนี่กำลังปรับปรุงอยู่ แต่ละตึกแต่อะไรก็จะมีการล้อมรั้วแล้วก็จะมีการ เอาลวดเอาอะไรมาขึงเพื่อป้องกันไม่ให้ลิงเข้าไป ในบ้านนะครับอันนี้คือกลางใจเมืองนะชโยวานิช เห็นไหมฮะแต่ทางฝั่งนู้นยังมีลิงอยู่นะ เดี๋ยว ไปก่อนดีกว่า ยังมีลิงอยู่นะตรงหน้าชโยวานิชอ่ะไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า อยู่เล็กๆอยู่ข้างหน้าแต่ร้านเขาก็จะมีลูกกรงนะ อันนี้คือทางเข้าไปในตลาด ซึ่งก็จะรกร้างอย่างเงี้ยจะเห็นไหมฮะ แต่มันจะล้างแบบนี้หมดเลย เนี่ยตรงนี้ก็มีลูกกรง ส่วนอันนี้คือพระปรางสามยอด ธรรมดาเนี่ยถ้าจอดอย่างนี้นี่ ให้อาหารหรือว่า มีสัมภาระนี่โดนแย่งหมดนะฮะ อันนี้ลิงมันน้อยลงก็ รู้สึกนักท่องเที่ยวก็จะปลอดภัยมากขึ้น ด้านขวาของผมนี่คือศาลพระการ นี่ครับศาลพระการตอนก่อนนี่ลิงอยู่เยอะมากนะสมัยก่อนลิงบนต้นไม้ตรงนี้เต็มไปหมดเลย นะแล้วก็มีคนมาให้อาหารลิงประจำตอนนี้ น่าจะหายไปเกือบหมดแล้วเหลือไม่กี่ตัวแล้ว นะฮะ ไป นี่คือสถานการณ์ลิงศาลพระการนะครับ ศาลพระการเนี่ยก็มันก็จะอยู่ติดกับนี่เลยกับปางสามยอดเลยนะนี่ศาลพระการตรงนู้นเป็นพระปางสามยอด แล้วก็มีทางรถไฟ สมัยที่ยัง ไม่ได้จัดการกับเอาลิงออกนอกเมืองไปเนี่ย ใครที่รถมาติดตรง ทางกั้นรถไฟตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเป็นรถกระบะแล้วมีของท้ายกระบะนี่ โดน นะครับลิงมันจะเข้าไปท้ายกระบะแล้วก็ไปค้นของกัน เละเทะไปหมดเห็นแต่ละคนที่ที่ที่เจอเนี่ยนะครับถ้าเป็นยิ่งเป็นผลไม้เป็นของกินนะเละหมดเลย แต่ตอนนี้พอจัดการดีขึ้นก็เวลาจอดรถก็ปลอดภัยขึ้นคือตอนแรกผมก็ไม่กล้าจอดหรอกเพราะคิดว่าถ้าเขายังจัดการไม่ได้เนี่ยลิงมันจะมาค้นของในจักรยานตอนที่เราจอดถ่ายรูปเลยแหละครับ แล้วพอมันมีข้อกำหนดข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เนี่ย มันก็เลยให้ทำให้เราเวลา เราจะไปจัดการด้วยตัวเองก็ไม่ได้เจ้าหน้าที่เองเขาก็จัดการไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นภาระอยู่ นานเลยล่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางในเมืองก็ก็จัดการถือว่าจัดการได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยมาถึงลพบุรีแล้วมันก็อยากจะเห็นลิงถูกไหมฮะ นะครับจะเอานักท่องเที่ยวมาแต่ว่าเขาเช่าตึกหรือมาทำธุรกิจอะไรไม่ได้เลยเพราะลิงมันกวนอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องถูกไหมฮะ และสาเหตุนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเคยเจอประสบการณ์ในเรื่องลิงลพบุรีแล้วเนี่ย เวลาที่ไปเที่ยวไม่ว่าจะไปด้วยพาหนะแบบไหนหรือวิธีการแบบไหนเนี่ยถ้ามีลิงเนี่ยผมจะ ไม่ค่อยเข้าไปเที่ยวหรือหลีกเลี่ยง หรือถ้าจำเป็นจะต้องจอดรถผมจะจอดรถไกลแบบ สามร้อยเมตรอะแล้วเดินไป เพราะเคยเห็นมันลื้อมันค้นแล้ว นะครับมันกระชากพวกกาดกันน้ำฝนกันแมลง ของรถแต่ละคันออกมาแล้วโอ้โห มัน หลังจากไปเที่ยวกลับมาแล้วจะต้องมาดูแลรถมาซ่อมรถอีกผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อันไหนที่มีลิง อยู่เยอะๆผมก็จะหลีกเลี่ยงไม่ไปเที่ยวนั่นเองครับ ไปเดี๋ยวเราไปถึงวงเวียนข้างหน้าแล้วเราเลี้ยวขวาออกคันคลองชลประทาน แล้วก็ลัดเลาะไปเสาให้ วงเวียนนี่อยู่ประมาณสัก ประมาณสักประมาณเกือบเกือบกิโลนะฮะ
วันนี้ผมมาถึง สระบุรีตั้งแต่ประมาณห้าโมง นิดๆนะครับ ระยะมันแค่หนึ่งร้อยห้าโลแต่ว่า เอ่อ ขี่ได้ช้าเพราะว่าขี่สวนลมมาตลอดทั้งทางนะครับแดดไม่ร้อนแต่ว่า ลมแรง นะครับก็เลยใช้เวลา นานหน่อยแล้วก็ค่อนข้างเพลีย นะครับเพราะว่าขี่สวนลมมาตลอดเวลาก็ปวดต้นขาอยู่ แต่คิดว่าพักสัก หน่อยก็คงจะหายนะ โอเค ก็ใกล้จะกลับถึงบ้านแล้ว อืม ก็คงเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ผมใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทโดยประมาณนะครับ เพราะว่ากินน้อย วันนี้กินน้ำแล้วก็กินข้าวไปแค่นิดๆหน่อยๆ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้พักผ่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ